Hello students, welcome back to my English class. ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับครูกิฟอีกครั้งแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของ pronoun หรือว่าคำสรรพนามนะคะ คืออะไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนคำนามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชื่อคน สัตว์ สิ่งของ หรือว่าสถานที่นะคะ เพื่อเลี่ยงการใช้คำนามนั้นๆนะคะ ซ้ำไปซ้ำมา อย่างเช่นเราจะพูดชื่อคน เราก็จะไม่พูดชื่อคนยาวๆ ซ้ำๆใช่ไหมคะ เราจะใช้คำเหล่านี้แทนค่ะ โดยคำสรรพนามนะคะ มีหลายประเภทด้วยกัน ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ subject pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนะคะ Pronoun แปลว่าคำสรรพนาม subject แปลว่าประธาน แปลจากข้างหลังมาข้างหน้านั่นเอง คำแรก repeat after me ออกเสียงตามครูนะคะ I I แปลว่าฉัน I ฉัน ใช้แทนตัวผู้พูดนะคะ ใช้แทนตัวเองนั่นเอง ต่อมาคำที่สอง you you repeat after me ออกเสียงตามนะคะ you แปลว่า คุณ ใช้แทนตัวผู้ฟังนะคะ พูดกันอยู่สองคนนะคะ เราใช้ I กับ you ต่อมา we we แปลว่า พวกเรา หรือว่าเราก็ได้นะคะ we W E we พวกเรา มักจะมีคำนามตามด้วย and I นะคะ อย่างเช่น my father and I ก็ได้เหมือนกัน ต่อมา they they T H E Y they they แปลว่าพวกเขาหรือว่าพวกมันนะคะ มักจะมีคำนามมาเชื่อมนะคะ เชื่อมด้วยคำว่า and ที่แปลว่าและ ชื่อของคนสองคน สัตว์สองตัวก็ได้ ต่อมา he he แปลว่า เขา ใช้แทนชื่อของผู้ชายเพียงหนึ่งคน มีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ใช้คำว่า he ที่แปลว่าเขา ต่อมาคำว่า she S H E she แปลว่าหล่อนหรือแปลว่าเธอก็ได้ ใช้แทนการเรียกชื่อของผู้หญิงคนเดียวนะคะ ผู้หญิงหนึ่งคนใช้ she หรือว่าที่แปลว่าหล่อนนั่นเอง และตัวสุดท้ายคำว่า it I T it แปลว่ามัน ใช้แทนชื่อของสัตว์หรือว่าสิ่งของที่มีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ใช้ it ถ้ามีมากกว่าหนึ่งตั้งแต่สองขึ้นไปใช้ they นะ ตัวอย่างประโยคในใบงานนะคะ ข้อที่ 1 Tony goes to school every morning. Tony goes to school every morning. โทนี่ไปโรงเรียนในทุกๆเช้า ให้เราแทนคำว่า Tony นะคะ Tony เป็นประธานของประโยค Tony เป็นชื่อผู้ชายหนึ่งคน เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนจาก Tony เป็น he ที่แปลว่าเขา ต่อมาตัวอย่างประโยคที่ 2 Tom and I watch TV every night. Tom and I watch TV every night. ทอมและฉันดูทีวีทุกๆคืนนะคะ Tom and I คำว่า and I เราจะต้องใช้ we นะคะ ทอมและฉันดูทีวีทุกๆคืน เปลี่ยนเป็น we watch TV every night ต่อมาเราจะมาฝึกทำใบงานกันในช่วงของ practice time ให้นักเรียนฝึกทำใบงานในหน้าที่ 8 และหน้าที่ 9 นะคะ แล้วหลังจากนั้น
15 minutes later.
เรามาเฉลยใบงานในหน้าที่ 8 และหน้าที่ 9 กันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนสรรพนามแทนคำนามที่ขีดเส้นใต้เนาะ เมื่อกี้ครูได้เฉลยข้อแรกไปแล้ว Tony go to school every morning. Go to school แปลว่าไปโรงเรียนนะคะ Every แปลว่าทุกๆ morning แปลว่าเช้า Tony ไปโรงเรียนทุกๆเช้า Tony เป็นประธานเอกพจน์ Tony ชื่อผู้ชายคนเดียวใช้ he. Go to school goes เติม es เพราะว่าลงท้ายด้วย o นะคะ ประธานเอกพจน์กริยาเติม s หรือว่า es He goes to school every morning. ที่เหลือก็ดึงลงมาใส่ได้เลย อย่าลืมจุด full stop ปิดประโยคด้วย ต่อมาข้อที่ 2 A dog is barking at the postman. Barking แปลว่ากำลังเห่า At แปลว่าไปที่ที่ The postman postman แปลว่าบุรุษไปรษณีย์หรือว่าคนส่งจดหมายนะคะ เราเรียกว่า the postman สุนัขกำลังเห่าไปที่บุรุษไปรษณีย์เขาให้ขีดเส้นใต้คำว่า a dog มา สุนัขหนึ่งตัวใช้ it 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 is barking at the postman. มันกำลังเห่าไปที่บุรุษไปรษณีย์นะคะ ไปต่อกันเลย ข้อที่ 3 Lisa and Alice are running in the park. Lisa และ Alice เป็นชื่อคนเนาะ มีสองคน Are running run run แปลว่าวิ่ง are running แปลว่ากำลังวิ่ง in the park อยู่ในสวนสาธารณะ ลิซ่าและอลิสกำลังวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะ มี and มาเชื่อมระหว่างลิซ่าและอลิสสองคนใช้ they ที่แปลว่าพวกเขา They are running in the park. Park แปลว่าสวนสาธารณะนะคะ พวกเขากำลังวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะ ข้อที่ 4 ครูก็ยกตัวอย่างไปเหมือนกันนะคะ Tom and I watch TV every night. Watch แปลว่าดู TV โทรทัศน์นั่นเอง Every night ทุกๆคืน ขอให้คำใบ้คำว่า and I มาค่ะ ชัดเจนเลย มีคำว่า and I ใช้ we. We watch TV every night. พวกเราดูทีวีทุกๆคืน บอกถึงความเป็นบ่อยครั้งดูเป็นประจำนะคะ every ต่อมาข้อที่ 5 Alice studies studies study แปลว่าเรียน คำรากศัพท์ของมันก็คือ study ลงท้ายด้วย y นะคะ ประธาน Alice เป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s หรือว่า es ก็เปลี่ยนจาก y เป็น ies ต่อมา English แปลว่าภาษาอังกฤษ Every Sunday ทุก every Saturday sorry ทุกๆวันอะไรคะ Saturday วันเสาร์ Saturday ถ้าเป็นวันนะคะ ให้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ Alice ผู้หญิงคนเดียวใช้ she She studies English. She studies English every Saturday. หล่อนเรียนภาษาอังกฤษทุกๆวันเสาร์ ต่อมาข้อที่ 6 Jane and I exercise. Exercise แปลว่าออกกำลังกายค่ะ เจนและฉันออกกำลังกายที่ไหน In the playground. In the playground ใน playground แปลว่าสนามเด็กเล่นค่ะ สนามเด็กเล่น เจนและฉันออกกำลังกายในสนามเด็กเล่น Every Sunday ทุกๆวันอาทิตย์นะ Sunday วันอาทิตย์ อย่าลืมวันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ขึ้นต้นประโยคด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เช่นกัน เขาให้คำใบ้มาคือว่า and I ใช้ we. We exercise in the playground. พวกเราออกกำลังกายในสนามเด็กเล่น Every Sunday ทุกๆวันอาทิตย์ อย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการปิดประโยค ต่อมาข้อที่ 7 Two tigers. Two แปลว่าสอง Tiger แปลว่าเสือ เสือกี่ตัวคะสองตัว อย่าลืมเติม s ด้วยนะคะ Two tigers are eating meat. เสือสองตัวมันกำลังกิน eat แปลว่ากิน are eating แปลว่ากำลังกิน meat meat แปลว่าเนื้อสัตว์ เสือสองตัวมันกำลังกินเนื้อสัตว์อยู่ Two tigers เป็นประธาน เปลี่ยนเป็น they T H E Y they แปลว่าพวกมันนะคะ พวกมันหรือพวกเขา ในที่นี้เป็นสัตว์ใช้คำว่าพวกมัน They are eating meat อย่าลืมจุด full stop ข้อที่ 8 Many birds นกจำนวนมาก many แปลว่าจำนวนมาก birds แปลว่านกเติม s ด้วยนะคะ Are flying กำลังบิน fly แปลว่าบิน Are flying over the tree over แปลว่าเหนือหรือว่าบนนะคะ The tree แปลว่าต้นไม้ นกจำนวนมากกำลังบิน อยู่เหนือ อยู่บนต้นไม้นั่นเอง Many birds ใช้คำว่า they แทนนะคะ They are flying over the tree. ต่อมาข้อที่ 9 นะคะ The woman is sleeping. The woman is sleeping. The woman ผู้หญิงกี่คนคะ ผู้หญิงหนึ่งคน The woman is sleeping กำลังนอนหลับอยู่ กำลังหลับ กำลังนอนหลับ The woman ผู้หญิงหนึ่งคนใช้ subject pronoun อะไรเอ่ย ใช้ she. She is sleeping. หล่อนกำลังหลับอยู่ในขณะนี้ ต่อมาข้อที่ 10 มีคำบอกจำนวนอีกแล้ว Three girls. Three girls. เด็กผู้หญิงกี่คนเอ่ย แปลจากข้างหลังมาข้างหน้า เด็กผู้หญิง three girls เด็กผู้หญิง 3 คน Are swimming. Swim แปลว่าว่ายน้ำ Are swimming แปลว่ากำลังว่ายน้ำ Are swimming in the pool. กำลังว่ายน้ำอยู่ในสระ อยู่ในสระว่ายน้ำนะคะ Three girls are swimming in the pool. เด็กผู้หญิง 3 คนกำลังว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำ เด็กผู้หญิง 3 คนใช้ they แทน ที่เหลือดึงลงมา They are swimming. พวกเขากำลังว่ายน้ำ in the pool. พวกเขากำลังว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำ ต่อมาข้อที่ 11 Thomas and I read books every day โทมัสและฉัน read แปลว่าอ่าน books แปลว่าหนังสือ หลายเล่มด้วยนะคะ เติม s every day ทุกๆวัน วัน day แปลว่าวันนะคะ มีคำว่า and I มาชัดเจนใช้ we We read books พวกเราอ่านหนังสือ every day ทุกๆวัน เราอ่านหนังสือทุกวันเลยขยันมาก Good job, very good. ข้อที่ 10 A rabbit แปลว่ากระต่ายหนึ่งตัว Is eating กำลังกิน carrot กำลังกินแครอท A rabbit is eating carrot อะแปลว่าหนึ่ง หนึ่งตัวใช้ it. It is eating carrot มันกำลังกินแครอทอยู่ในขณะนี้นะคะ หวังว่านักเรียนนะคะจะฝึกฝนฝึกใช้บ่อยๆ นักเรียนจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอช่อง YouTube ของครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ Goodbye.